เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 3 5 8 ชุด 3 ตัว 854 654 128 เลขชุด 2 ตัว 5005 5445 5995 8228 8338 8778 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 1 เข้าหลักหน่วยล่าง 7 เข้าหลัก 10 บน นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 3 7 เลขชุด 2 ตัว 31 34 35 39 71 73 74 75 3 ตัวตรงพารวย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 9 6 3 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 7 เข้าหลัก 10 บน